ด้วยความชำนาญของทีมแพทย์โรงพยาบาลสวนดอก เรื่องสะโพกหักในผู้สูงอายุจะไม่ใช่เรื่องที่ยุ่งยากอีกต่อไป
เราวางแผนทำการผ่าตัดรักษาโดยใช้วิธีการและวัสดุอุปกรณ์ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับผู้ป่วยนะครับ หลังจากทำการดามกระดูกที่หักเรียบร้อยแล้ว เราจะให้การรักษาภาวะโรคกระดูกพรุน เสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูกและกล้ามเนื้อเพื่อป้องกันไม่ให้มีการหักของกระดูกซ้ำอีก
ทีมแพทย์ของเราจะทำให้คุณมั่นใจว่าสามารถทำให้คนที่คุณรักอยู่กับคุณได้อีกยาวนาน
คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ขอเชิญร่วมสมทบทุน จัดซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์ ให้แก่ศูนย์เวชศาสตร์ผู้สูงอายุ โทร ศูนย์ ห้า สาม เก้า สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ น้ำใจเท่านั้นที่จะช่วยเยียวยาสังคมได้